สวัสดีพี่น้องจ้า มื้อนี้เข้ามาสวน สวนทุเรียนน้อยๆของแววนี่ล่ะ เข้ามาหยังวะติ แววสิมาเช็คความชื้นของดิน แล้วก็มาเช็คค่า พี เอช ของดินจ้ะ ด้วยไอ้เครื่องตัวนี้เนาะ ซื้อมาร้อยกว่าบาท เอ่อ เป็นหยังจั่งมาเช็คความชื้น เพื่อสิได้ อั่น เอาน้ำมารด อ่า เป็นต้นเป็นต้นไปจ้ะพี่น้อง เมื่อก่อนนี่แววใช้วิธีการสุ่ม บ่แม่นสุ่มเดะ อ่า กะปะว่าประมาณ สามสี่มื้อรดพร้อมกัน สามสี่มื้อรดพร้อมกัน แต่ที่นี่ปรากฏว่าเมื่อสองสามมื้อที่ผ่านมานี่เนาะ แววเข้ามาสวนแววมาใช้เครื่องตัวนี้ละวัด วัดค่าความชื้น ปรากฏว่าบางต้นแห้ง บางต้นชื้น บางต้นแฉะแหมพี่น้อง ก็เลยสิมา เอ่อ ปรับปรุงการดูแลใหม่ในการให้น้ำช่วงหน้าหนาวหน้าแล้ง ว่าซั่นเถอะ ว่า เอ่อ จะเช็คความชื้นเป็นต้นเป็นต้นไป ต้นใดยัง เอ่อ ความชื้นยังสูงอยู่แววก็สิบ่ให้หั้นนะ สิบ่ สิบ่ อั่น สิบ่ให้น้ำรวมคือจั่งที่ผ่านมาว่าซั่นเถอะไป ต้นนี้แววมาให้ มาเช็คความชื้นเมื่อสองวัน สองวันที่แล้ว แล้วก็ให้น้ำไปแล้ว แต่ว่าก็สิมาเช็คอีกเทื่อนึง เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะแห้งไวจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ เอ่อ แววปรับความชื้นมาไว้ เอ่อ แววปรับ ปรับ ปรับมาไว้ฝั่งนี้นะนี่ เป็นความชื้นนะคะ ทางนิ้วโป้ง ส่วนตัวนี้เป็นค่า พี เอช ของดิน โอ้ย กล้องก็บ่ชัด บ่โฟกัส เห็นบ่ชัดกะ เอ่อ ฟังคำอธิบายแววไปนำก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ความชื้นอยู่ต่ำจ้ะนี่ ค่อนข้างจะต่ำลงมาแล้วเนาะ นี่ ความชื้นอยู่ที่ เอ่อ สองกว่าๆยังบ่ถึงสามเลยจ้ะนี่พี่น้อง ตัวกลางนั่นนะจ้ะพี่น้องจ๋า ส่วนค่า พี เอช ค่า พี เอช อยู่ที่เจ็ดกว่าๆ ไปถึงแปดนู่น เกือบถึงแปดเลยจ้ะพี่น้อง ค่า พี เอช สูงเนาะ โอ้ นับซอยในเด้อต้นแรกนี่ ต้นแรกนี่ รดน้ำ ความชื้นต่ำ หืม สงสัย เออ กระต่ำอีหลีล่ะ ไป ไปเบิ่งต้นที่สองต่อไป โอ้ย ต้นนี้กำลังแตกยอดสวยเลย สะอ่อน <laughs> วัดค่าความชื้นจ้ะโอ้ย เสียบหยัง อึบอับ อืม ค่าความชื้นก็อยู่ที่ สี่ที่ห้ายังอยู่เขียวอยู่จ้ะต้นนี้เนาะสำหรับต้นนี้ นี่แหละค่ะมันมีปัญหา บางต้นแห้งที่แววว่าบางต้นกะ ความชื้นก็น่าจะได้ลดอยู่น้อยนึงอยู่ต้นนี้ก็ได้ เพราะว่าตกลงมาจะถึงสามอยู่แล้ว ให้น้อยนึงให้บ่หลาย มาดูต้นต่อไปอีกจ้ะค่าความชื้นต่ำจากต้นนี้ก็ได้ อยู่ที่สองกว่าๆเองบ่เห็นพี่น้องมันบัง ความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่เจ็ดกว่าอืมแต่เขากำลังแตกยอดงามจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็คงต้องให้น้ำอีกกันแหละเนาะเออดินแห้งเอ่อแววสิใส่วิธีการลดให้น้ำนี่ก็คือ จะให้เป็น ถ้าเป็นเฉพาะต้นนะจะบ่เปิดสปริงเกอร์นะพี่น้องแววสิใส่บัวรดแต่ว่าถ้าเป็นเอ่อวัดทุกต้นมันมีความชื้น ขาดความชื้นเหมือนกันหมดทุกต้นนี่แววกระจังสีใส่สปริงเกอร์เนาะหดรวมเทียเดียวไปเบื้องต้นต่อไปจ้ะค่า พี เอช อยู่ที่เจ็ดเป็นด่างเหรอต้นนี้รู้สึกว่าสิชื้นนานนานนะนี่สมัยใดก็สมัยนั้นเอาปัดเลยจึกโอ้ยค่า พี เอช อยู่ที่แปดเลยเนี่ยต้นเนี่ยความชื้นสูงไหมจ๊ะนี่เต็มเปี้ยเลยเข็มเห็นบ่คุณน่ะแฉะต้นนี้ยังให้น้ำบ่ได้ความชื้นใต้ดินสูงแต่ว่าเอ่อหน้าดินกะบ่ค่อยชื้นเท่าใดนะพี่น้องแต่ว่าความชื้นทั้งใต้มันแฉะทั้งหน้าดินทั้งเทิงแห้งแล้ว แต่ว่าวัดค่าดินมันคือจัง มันคือจังแฉะคักแต่ข้างใต้ ยังสงสัย <laughs> อีกจักหม่องก่อน อีกจักจุดก่อน พุ่นน่ะ อืม เดี๋ยวสิหดให้เขาบางๆนะคะ ต้นนี้เนาะ หดข้างหน้าให้เขาจักหน่อย เพราะว่าแววจับเบื้องหน้าดิน หน้าดินข้างบนแล้วมัน มันแห้งแล้วนะ แต่ว่าทางใต้นี่มันยังแฉะอยู่ ยังชื้นสูงอยู่ ต้นนี้อยู่โพ้นเป็นยังไงเนี่ย โอ้ ใบนี่เจออะไรน้อนี่ ห่วย เจอแมลงติหึ หึ อ่ะ ความชื้นก็กำลังงามจ้ะตัวนี้ อยู่ที่ห้า โอเค ตัวนี้อยู่ดินโพ้นค่อนข้างจะชื้นนานแน่นิดนึง แต่โดยรวมเท่าที่วัดมากะ ไปทางแห้งจักหน่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนต้นนี้เป็นก้านยาว เพิ่งมาลงปลูกจ้ะ เพิ่นว่าก้านยาวนี่ปลูกยากๆแต่โอ้ยอดแห้ง อาการยอดแห้งจ้ะพี่น้อง อ่า ความชื้นก็อยู่ที่สี่เกือบห้า อ่า ลดลงเรื่อยๆเหลืออยู่สี่ ดินน่าจะแห้งจ้ะพี่น้อง ดินแห้งแล้วเพราะว่าเป็นต้นปลูกไม้พร้อมก็จะได้ให้น้ำอีกละมื้อนี้ อืม ต้น ต้นบ่สวย ต้นบ่แข็งแรงนะมั่งจัน อ่ะ บ่เป็นหยังดอกเนาะ บางที่กำลังแตกตาอยู่ก็มี คันบ่รอดกะสิหาพันธุ์ใหม่มาปลูกสิบ่เอาแล้วก้านยาว อ่า มาเบิ่งต้นนี้ต่อไป สวยงามมากเว่อร์ๆเลยต้นนี้ จึก <laughs> ความชื้น บังจังใดล่ะ เอาความชื้นอยู่ที่หกไปหาเจ็ด กะความชื้นสูงอยู่จ้ะ ความชื้นสูงอยู่ เออ หน้าดินก็กำลังซุ่ม โอเคจ้ะ ไป ไปเบิ่งต้นต่อไปเลยเนาะ โอ้ ต้นนี้งามยังบ่ แตกยอดดีมาก เอ๊ะ เท่าที่เอ่อเช็คมาพี่น้องมันสายแล้วแม่ตอนนี้ แม่แววออกมาสาย คันห้าสายไปกว่านี้เดี๋ยวพืชมันสิอั่นมันสิบ่ดีต่อการให้น้ำเนาะเพราะว่ามื้อนี้แดดจ้า สรุปแล้วแววสิเอ่อให้น้ำในการให้น้ำของแววแววสิผสม อาร์ ดี พร้อมเด้อวันนี้เด้อ <laughs> อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งของดอกเตอร์กรเพิ่นจ้ะนี่ สติกเกอร์หลุดเบิดแล้วแววสิผสมอ่าบัวละฝาไหนเนาะประมาณสี่ห้าซีซีนี่แหละฝาไหนตัวนั้นน้ำลงบัวเลยหนึ่งบัวนี่แววสิหดสามต้นเด้อจ้ะพี่น้องหนึ่งบัวแววสิใส่สามต้นหนึ่งบัวลดสามต้นหนึ่งบัวใส่หนึ่งฝาไหนนี่เนาะโอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้กันหน่อยๆสั้นๆซ้ำนี่ละเนาะอ่าเดี๋ยวแววขอตัวไปรดน้ำทุเรียนก่อนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนรดดอกเด้อมันบ่มีคนถือขากล้องให้มันอ่าภาพมันสิอันนี้หั้นนะมันสิบ่สะดวกในการเฮ็ดงานน่ะนะเนาะโอเคจ้ะอ่าเป็นกำลังใจให้คนมักปลูกทุเรียนเนี่ยเด้อ <laughs> เกษตรกรมือใหม่ไม่ใหม่สำหรับปลูกทุเรียน สวัสดีจ้า